สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับโอ๊ตก็ยังอยู่ที่ร้านกาแฟซอมบี้อยู่นะครับ ก็ได้สั่งออเดอร์นะครับ เก๋ไก่มาเลยทีเดียว พร้อมกับ decorate เป็นหน้ากากแฟนซีของโอ๊ตและก็มือถือที่กำลังชาร์จไว้นะครับกำลังใกล้หมดแล้วนะครับ ก็อยู่ในเก้าอี้โยกนะครับเบาๆ โต๊ะที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็เป็นเมนูที่แบบว่า เป็นไอติมวานิลา แล้วก็มีเอสเปรสโซ่ราดนะครับ เหมือนอาอารมณ์ประมาณบาริสโต้เลยนะครับ ก็ทำเองนะครับ โอ้ย อ่า เป็นกาแฟพร้อมกับไอติมเนาะ ก็เหมือนว่าปรุงเองนะครับ หกหมดเลย <laughs> คือไม่ชำนาญนะครับ หกหมดเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ลองชิมดูนะครับว่าประมาณไหน รสชาติมันจะเป็นไอติมนะครับ ไม่ได้เป็นแบบกาแฟซะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ต้องคงสั่งน้ำเปล่าเพิ่มอีกนะครับเนี่ย อืม ว้าว รสชาติแบบ ขมนะครับ มันจะขมกว่าการดื่มกาแฟอีกนะครับเนี่ย แต่ก็จะได้รสชาติของกลิ่นของวานิลาไอติมนะครับ ก็มีรส มีวิปครีมด้วยนะครับ อืม ก็อร่อยนะครับ ท่ามกลางกับบรรยากาศนะครับ แมกไม้และขุนเขานะครับ แล้วก็น้ำตกด้วยนะครับ ทำให้มีความรู้สึกดีนะครับ อยากมีบ้านแบบนี้จังเลยเนาะ อยู่บน อยู่บนภูเขาในป่านะครับ แล้วก็นั่งทำงานไปเบาๆนะครับ คือตอนนี้โอ๊ตนั่งชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็พี่เอเชียสยามอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เอาบรรยากาศนะครับกับการจิบกาแฟเบาๆมาฝากครับ เอฟ ซี เป็นคลิปสั้นๆนะครับ พักเบรกระหว่างวันนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็เป็นคอกาแฟนะครับ คืออยากจะ อ่า อวดนิดนึงนะครับ ไม่ได้อวดเนาะ แต่ว่าเป็นการโชว์นะครับ อ่า เรียกว่าเป็นการโชว์ภาพบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กับร้านกาแฟนะครับ เราสามารถดื่มด่ำบรรยากาศการดื่มกาแฟนะครับ หรือว่า ร้านอาหารอ้าพี่เอเชียสยามอยู่ตรงนี้นี่เองเดี๋ยวลงไปแล้วนะครับ อาหารน่าจะมาแล้วนะครับ โต๊ะนี้นะครับ โต๊ะนี้เลยนะครับ ก็จะได้ลงไป ทานอาหารกลางวันมื้อกลางวันนะครับ กับพี่เอเชียเนาะ งั้นสำหรับคลิปนี้โอขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ดันดันดันโอให้ได้ แปดพัน sub ด้วยนะครับ ขาดอีก สามร้อย sub นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity